ทุกท่านครับยังมีอีกบางท่าน ที่ผมอยากมากล่าวคำขอบคุณเช่นเดียวกัน ท่านที่อาจจะเป็นอดีตผู้บริหารนายกอบจ.อุดรธานีครับ ที่ท่านบอกว่าหัวหน้าพรรคประชาชน มีบางอย่างอาจจะไม่รู้จริงเดี๋ยววันนี้ผมมาแถลงไขให้ฟัง ซึ่งผมกำลังจะบอกพ่อแม่พี่น้องว่าโจทย์ของพ่อแม่พี่น้องชาวอุดรธานีวันนี้ครับ รู้จริงผมเชื่อว่าไม่เท่ากับรู้โจทย์หรือรู้ใจว่าปัญหาของพ่อแม่พี่น้องประชาชนวันนี้ต้องแก้อย่างไร สุดท้ายครับ สุดท้ายคืออีกเรื่องหนึ่ง ที่มีการขึ้นเวทีปราศัยและก็มาบอกพ่อแม่พี่น้องชาวอุดรธานีว่า โอ้ยไม่ได้หรอก เลือกคณิสรคูรีลัง เบอร์หนึ่งไม่ได้อยู่ข้างเดียวกับพรรครัฐบาลเดี๋ยวเงินงบประมาณจะไม่พอ ผมจะมาบอกพ่อแม่พี่น้องว่าไม่จริงครับ เมื่อสักครู่ก่อนที่ผมจะขึ้นเวทีมา คุณช่อพนิกาก็บอกแล้ว ว่าหลายๆนโยบายเพื่อพ่อแม่พี่น้องในท้องถิ่น ไม่ได้ใช้เงินเยอะครับ ใช้แค่ความตั้งใจใช้แค่ความใส่ใจ ใช้แค่ความโปร่งใส ในการใช้เงินภาษีของพ่อแม่พี่น้องประชาชนก็สามารถที่จะส่งมอบนโยบายดีๆเหล่านี้ได้ เริ่มที่คนแรกครับพ่อแม่พี่น้อง เริ่มที่คนแรก คุณลุงท่านนี้ที่มีชื่อว่าทักษิณชินวัตรครับ เขามาบอกว่าลงจากสนามบินมานั่งรถมาระหว่างทาง เห็นป้ายหาเสียงครับ ป้ายหาเสียงที่ไม่ได้มีแค่ผมแต่มีพิธา เขาบอกว่าพิธาหล่อกว่าเท่งมั้งพิธา popular กว่าเท่งมั้ง เลยต้องติดป้ายคู่พิธา ต่างจากลูกสาวเขาที่มี popularity มากกว่าตัวผมอันนี้ผมเข้าใจว่าที่เขาสื่อสารคือแบบนี้ ทุกท่านครับ สิ่งหนึ่งที่คุณทักษิณทำให้ทุกท่านเห็น ก็คือเขาทำให้พวกเราเห็นว่าเขาเข้าใจเราผิดครับ สิ่งที่เขาเข้าใจเราผิดคืออะไรครับเขามาบนเวทีที่อุดรธานีบอกว่าพ่อแม่พี่น้องชาวอุดร อย่าทำให้เขาเสียหน้าเขาแพ้ไม่ได้ ตรงนี้คือเมืองหลวงของคนเสื้อแดงเขาบอกว่าที่นี่คือเมืองหลวงที่เขาเป็นเจ้าเข้าเจ้าของคะแนนเสียงเขาคิดว่าชาวอุดรมีเขาเป็นเจ้าของคะแนนเสียง ขออนุญาตไม่ออกไมค์นะครับ แต่กลับกันครับพ่อแม่พี่น้องสิ่งที่พรรคประชาชนได้แสดงออกครับ คุณช่อพนิกาพี่ต๋อมชัยธวัฒน์เดี๋ยวจะขึ้นเวทีต่อจากผมอาจารย์ปิยบุตร คุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจรวมถึงพิธาลิ้มเจริญรัตน์ บุคลากรเหล่านี้ถึงแม้จะถูกตัดสิทธิ์ทางการเมือง แต่ถูกไม่ได้ถูกตัดสิทธิพลเมือง คนที่จะมาเป็นผู้ช่วยหาเสียงคนที่จะมาเป็นมันสมองในการพัฒนานโยบายในการดำเนินนโยบายเพื่อพ่อแม่พี่น้องชาวอุดรธานี สิ่งนี้แหละครับที่ทำให้เห็นความแตกต่าง สำหรับพรรคประชาชนครับพ่อแม่พี่น้อง ผมเชื่อว่าสิ่งที่สำคัญกว่าตัวผม คือความยึดโยงในอุดมการณ์ความยึดโยงว่าโจทย์ที่เราเข้ามาทำการเมืองตั้งแต่วันแรกคืออะไรครับ พ่อแม่พี่น้องครับ หลายๆวันหลายๆเดือนที่ผ่านมาหลังการตั้งพรรคประชาชน หลายๆคนอาจจะบอกว่าผมดูเงียบ สิ่งที่ผมลงไปทำหน้าที่ครับ เมื่อกี้ก็เพิ่งวิ่งกลับมาจากมุกดาหาร ที่หนองแคนนั่งรถมาสี่ชั่วโมงมาขึ้นที่เวทีที่อุดรธานีครับก่อนหน้านี้ผมไปที่ร้อยเอ็ดผมไปที่สุรินทร์ผมไปที่ศรีสะเกษผมไปที่อุบลราชธานีผมไปที่เชียงรายเชียงใหม่ลำพูน ผมพยายามไปทั่วทั้งประเทศ สิ่งที่ผมพบปะพบเจอครับพ่อแม่พี่น้อง เจอกับทีมงานจังหวัด ทุกๆจังหวัดครับ เวลาเจอครั้งแรกเข้ามาให้กำลังจิตกำลังใจสู้ๆนะหัวหน้าเท้งสู้ๆนะคุณเท้ง สิ่งที่ผมได้รับกำลังจิตกำลังใจครับผมทราบผมรู้ครับพ่อแม่พี่น้องทราบว่าตอนนี้ในหน้าสื่อในหน้าข่าวหลายๆอย่าง พ่อแม่พี่น้องบางคนอาจจะรู้สึก ว่าเราอยากให้พรรคประชาชนอยู่ในหน้าสื่อหน้ากระแสข่าวมากกว่านี้ แต่สิ่งที่ผมได้รับกำลังจิตกำลังใจมาจากทีมจังหวัดทุกคนครับมันช่วยตอกย้ำให้ตัวผมเห็น ช่วยตอกย้ำให้ตัวผมเห็นว่าโจทย์ที่พวกเราเข้ามาทำการเมืองตั้งแต่วันแรกเพราะเราต้องการสร้างการเปลี่ยนแปลงครับ แต่สิ่งที่คุณทักษิณชินวัตรมาขึ้นเวทีปราศัยในอุดรธานี ผมแอบสงสัยครับ ว่าเขาต้องการแสดงออกอะไร ทำไมเขาถึงคิดว่าเวทีแห่งนี้เขาแพ้ไม่ได้ เขาต้องการแสดงออกให้กลุ่มชนชั้นนำที่ถือใบอนุญาตอีกใบ รู้ว่าทักษิณชินวัตรยังมีประโยชน์ต่อกลุ่มคนเหล่านั้นเลยแพ้ไม่ได้แพ้ส้มไม่ได้ใช่ไม่ใช่